ลงมาเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ บรรยากาศตอนแลงครับ ลงมา มาเร็ว มาเร็ว บรรยากาศตอนแลงครับ มาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้ฝนสิตกบ่ อากาศดีครับมื้อนี้ ท้องฟ้าก็ทางพุ้นแหล่อยู่ครับ ลูกชายครับ พุ้นแล่นนำหน้าแล้ว แต่ละมื้อต้องได้พาย่างอ้อมเฮือนครับ อ้อมเฮือนอ้อมบ้าน ต้นกล้วยครับ งาม ตัดออกหลายต้นแล้วนะ มันรก เหลือไว้มะยอมมะแยม อันนี้มาปลูกใหม่ครับ นี่ตัดถิ่มหลายต้นแล้วมันรก บรรยากาศหลังบ้านครับ ปลูกตะไคร้ กะเพราคือสิบ่ใหญ่แล้วล่ะมั้ง บ้านอยู่ใกล้เครื่องบินครับ ใกล้สนามบิน ไปแล้ว มา มาลูกมาเร็ว ไปหาขี้เกียจให้ลูกชายผม เอา เอา <laughs> บรรยากาศตอนแลงครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ <coughs> เข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอ้ ออกขี้เกียจบ่ได้ละ เอา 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 เห็นกันบ่ได้ละกับขี้เกียจ ได้แล้ว คือสุดยอดแท้วะ <laughs> ได้แล้วจ้ะลูก ฮะ เห็นกันบ่ได้ละกับขี้เกียจนะ สวัสดีผู้ชม 18 ท่านครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีผู้ชม 23 ท่านครับผม ใส่ขี้เกียจอยู่ไสลูก หือ เห็นกันกับเขาบ่ได้เลยติขี้เกียจ <coughs> ไป พ่อพาย่างไปหลังบ้านนี่ มาเร็ว บรรยากาศยามมื้อแลงครับ สวัสดีผู้ชม 32 ท่านครับผม กินหญ้าแล้ว ฝนกำลังแหล่มาครับผม จักสิตกรึบ่ตกดอก มาเร็วมาเร็ว หญ้าก็ยาวยาวครับ เพิ่งตัดไปอาทิตย์ว่าหั้นนะ ฝนตกลงมาคราวเดียว พาลูกชายย่างหาขี้เกียจมันครับ มาเร็วมาเร็ว โบ้ กินยาแล้วครับ หลังจากได้ขี้เกียจไปตัวหนึ่งกินแล้ว กินยาลงไปมัน มาลงมา แซ่บบ่ แซ่บบ่เนี่ย สวัสดีผู้ชม 46 ท่านครับผม ไปเร็ว เข้าป่ากล้วยแล้วครับ ไปแล้วครับ หาขี้เกียจครับ บ่มีหยังยามมื้อแลง ย่างอ้อมบ้านกับหาขี้เกียจ กับหากินหญ้าอ่อน ปลานัวน้อย ปลูกตะไคร้ครับ งามครับ พ่อไปลูกพ่อไป ไปเร็ว โดดบ่ขึ้นแล้ว อันนี้ซื้ออ่างมาไว้ให้เล่นน้ำ หน้าร้อน ไว้ให้เพิ่นลงเล่นน้ำ เมื่อยแล้ว ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามครับผม เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับผม ขอบคุณผู้ชมทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ